อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันต่อนะคะไหนใครวันนี้เนี่ยถูกหวยตะลิดกันบ้าง สงสัยอีกหน่อยค่ะ คงจะเป็นลิซ่าของขลังนะคะ ตามแบมแบมไปติดๆแล้วละมั้งคะเนี่ย งวดนี้ค่ะ ทะเบียนรถที่น้องลิซ่านั่งกลับจากสนามบินนะคะ ก็เนี่ยค่ะให้เป๊ะๆอยู่เหมือนกันนะคะ หรือใครเนี่ยที่ส่องจากรองเท้าของเธอนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่ง โอ้ยก็โดนเต็มๆอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ถ้ามีบินคราวหน้านะคะ สงสัยค่ะต้องส่องนะ อย่าให้คลาดสายตากันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชม ส่วนข่าวถัดมาค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของทางค่าย วาย จี นะคะ ล่าสุดค่ะเห็นมีการประกาศให้หยางมินซอกนะคะ น้องชายของป๋าหยางเนี่ยแหละค่ะ กลับมาทำหน้าที่เป็น ซี อี โอ ร่วมกันกับป้าโบแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปเกือบ สาม ปีด้วยกันนะคะ เห็นว่าเมื่อเดือนก่อนนะคะ เขามีการประชุมกันค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ่อป้าโบเนี่ยน่าจะออกไปนะ แต่ว่าสรุปสุดท้ายนะก็คือไม่ได้ออกนะคะ แต่ว่ามีการเพิ่มน้องชายของป๋าหยางค่ะ ก็คือคุณหยางมินซอกเนี่ยกลับเข้ามาทำงานเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ส่วนทางค่ายเองค่ะ ก็มีการเปิดเผยว่า Blackpink ค่ะ จะกลับมา comeback ในไตรมาสที่ สาม นะคะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเดือนกรกฎาคมสิงหาไปจนถึงกันยาค่ะ นี่อยู่ในไตรมาสที่ สาม นะคะ แล้วก็จะเริ่มกลับมา World Tour นะคะ ในไตรมาสที่ สี่ ค่ะ ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา เรนจ์มันค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนว่าจะเป็นเดือนไหนนั้นเขาเองก็ยังบอกไม่ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ Blink ก็คาดการณ์กันว่านะ น่าจะเป็นสิงหาคมเดือนนี้ สาวๆ Blackpink น่าจะ comeback กลับมาได้แล้วนะคะ ไม่งั้นมันก็จะช้าเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ แอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวค่ะของทาง วาย จี นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า